จริงๆจังหวัดมหาสารคามเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีประชากรนักศึกษา และก็บุคลากรทางการศึกษา และประชากรแฝงทางด้านอื่น เช่นคนที่เข้ามาทำธุรกิจต่างๆนะครับ กับกลุ่มทางนักศึกษา ตรงนี้เนี่ยเฉพาะบุคลากรและนักศึกษาเนี่ยอยู่ประมาณก็ หกหมื่น กว่าคน ยังไม่รวมกลุ่มคนที่เข้ามาทำธุรกิจอีกเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ยผมว่าก็ต้องมีแสนกว่าคนขึ้นอยู่แล้วนะครับ มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เราเล็งเห็นว่าเมืองที่มีประชากรแฝงเข้าออกตลอดเวลาเนี่ยเป็นเมืองที่จะมีการหมุนเวียนของเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะดี และการเติบโตของจังหวัดมหาสารคามเนี่ย เราก็มองเห็นว่าเติบโตด้วยอัตราเร่งที่เราทำธุรกิจมา คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ ในวันที่ DHOUSE เริ่มเข้ามาทำธุรกิจที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเราก็มองเห็นว่าเราก็มองเห็นตรงจุดจุดนี้ แล้วเราก็ยังมองเห็นว่าณเวลานั้นนะครับเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้มีคู่แข่งมาก ก็เลยเป็นโอกาสให้ทาง DHOUSE เนี่ย ได้ เข้ามาปักธง ทำหมู่บ้านจัดสรรทำโครงการต่างๆเนี่ยอย่างจริงจังเป็นเจ้าแรกๆ ตอนนี้เนี่ย DHOUSE เนี่ยมี Land Bank อยู่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด ไร่ แบ่งออกเป็น สี่ location ด้วยกัน ใน เก้าสิบเจ็ด ไร่เนี่ยยังไม่รวมกับที่ดินที่กำลังพัฒนาโครงการอยู่ตอนนี้นะครับ จริงๆ ตอนนี้เรามีโครงการที่กำลังพัฒนาและขายอยู่เนี่ยอยู่ สี่ โครงการด้วยกันนะครับ ก็มีโครงการแกนเรสซิเดนต์ แกนคาแนล แกนบิส แล้วก็พฤกษ์พิลมนะครับ แล้วก็เรายังเหลือ จริงๆทั้ง สี่ โครงการเนี่ย มีมูลค่ารวมก็พันกับหกสิบแปด ล้านแล้วนะครับ เรายังเหลือ land bank อีก เก้าสิบเจ็ด ไร่ ก็จะมีอีก สอง โครงการ นะครับ ก็คือโครงการ U Park และโครงการแกนบิสสอง โครงการ U Park เนี่ยเป็นโครงการที่เราคาดว่าจะเป็นโครงการเรือธงของเรา มีมูลค่าถึง หกร้อยเจ็ด ล้านบาท นะครับ ประกอบด้วยทาวน์โฮมบ้านแฝดนะครับ อยู่ สองร้อยสี่สิบ กว่ายูนิต สี่โครงการนั้นเนี่ย ลูกค้าเราไม่ใช่เป็นนักศึกษาโดยตรง นะครับ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าลูกค้าเราเนี่ยเป็นบุคลากรทางการศึกษา เป็นบุคลากรทางการแพทย์ เป็นข้าราชการ และคนในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามเอง มีโอกาสแน่นอนครับ เนื่องจากที่ดินยูพาร์คเราเนี่ยทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ไร่ นะครับ เราใช้ทำโครงการยูพาร์คเนี่ยแค่ สี่สิบ ไร่นะครับ ยังเหลืออีก สามสิบสี่ ไร่ ซึ่งเพียงพอต่อการทำ community ต่างๆ ทำคอนโด หรือแม้กระทั่งทำหอพักต่างๆนะครับ เพื่อเป็นพอร์ตของ Recurring Income นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังศึกษาอยู่ แต่เราอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าเราศึกษาไปได้เยอะมากแล้วนะครับ แล้วก็ต้นต้นปีหน้าเนี่ย เราเชื่อว่าตรงนี้นักลงทุนจะได้ฟังข่าวดี จากโครงการใหม่ตรงนี้ของเราที่จะเข้ามาเติมเต็มอีกนะครับในอนาคตเป็นอีกโครงการหนึ่งเลยที่เป็นแลนด์มาร์คของ จังหวัดมหาสารคาม นะครับ ครับแล้วเราก็ตั้งใจว่าที่ดิน เจ็ดสิบสี่ ไร่ตรงนี้ เราจะทำเป็นเมืองใหม่ ขึ้นมา